เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเข้าเกม King Piece มาครับ ผมว่าผมใส่โค้ดแล้วผมจะมาสุ่มกาชาเล่นๆครับ ผมสุ่มไป2ผลแล้ว ได้ผลเกลือมา2ผลเลยนะครับ แล้วผมสุ่มครั้งที่3ครับ ผมได้ Legendary มาครับ คือผลมังกรนะครับ เราจะไปรีวิวกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นผลยางล่าง4อยู่นะ ผมจะไปรีวิวกันนะครับ โอกาสได้ไม่รู้เท่าไหร่ แต่มันยากมากเลยนะครับ กดไปเลยครับ กินไป โอ้ผลมังกร โอ้โห ผลมังกร สุ่ม คือเมื่อกี้ครับ ผมกลับเข้ามาเล่นเกมนี้ใช่ไหม ผมใส่โค้ดไปครับ ผมก็มาสุ่ม3ผลครับ 2ผลแรกเกลือมาก ได้ common นะครับ แล้วก็ได้เป็นผลเดียวกันนะครับ แล้วผมก็สุ่มผลที่3ครับ ตอนแรกมันออก rare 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 3ครั้งติดนะครับ rare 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 common แล้วก็เป็น legendary เฉยเลยครับ นี่ผมก็ได้ร่างโหดมาเลยครับ เราจะมารีวิวกันนะครับ stat ผมก็ประมาณนี้นะ รีวิว skill Z ก่อนนะครับ งั้น เฮ้ย กดไม่ได้นี่ ทำไมกัน ไม่ถึงใช้ผลไม่ได้อะ ปิง โอ้โห สายล่างมันใหญ่มากนะครับ โอ้โหโอ้โห ถึงกับปิงเลยนะครับสำหรับการใช้ร่างนี้ รอสักครู่นะครับ มังกรปิงนะครับ คือผมเพิ่งได้มาสดๆเลยครับ สุ่มไปแค่750,000 750,000เองนะครับ ออกไม่ยากนะครับ มันปิงสุดๆนะครับ โอ้โหโอ้โห มังกรบัคครับ จะกลับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราจะบินกลับไปที่เกาะนะครับ น่าจะได้ละ เมื่อกี้ปิงนะครับ ไม่ไง โคตรเท่อะสุ่มนิดเดียวเองนะครับ ได้มาเลยนะครับสำหรับผลมังกร โอ้ไม่คิดว่ามันจะดวงดีอะไรขนาดนี้นะครับ สุ่มไปแค่3ครั้งเองครับ มัน rare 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 แล้วก็ legendary drop มาเฉยเลยนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ นี่ผมคุ้มละที่ผมกลับมาเล่นในครั้งนี้นะครับผมจะเล่นนะครับ เพราะตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะได้ครับ ผมก็เลยไม่เล่นต่อนะครับ แต่ผมได้มาแล้วนะครับ ทางกลับบ้านอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย โอเคครับ ฝั่งนั้นนะ เปิด auto ดิ โอเคอยู่ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวกันที่ เกาะ เกาะซันจินะครับไม่หรือว่าเกาะบากิไปรีวิวที่เกาะบากิดูครับมันใหญ่กว่านะครับ โอ้ ได้ผลระดับ Legendary มาครับ โคตรเท่ ผลนี้เดินไม่ได้นะครับ ผมดีแล้วที่ผมกลับเข้ามาเล่นนะฮะ มาดู skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวอะไรนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ผมโยนผลให้เพื่อนก่อนนะครับ กาชาคือรหัสนี้ผมก็ยังพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ โอ้โห เรามาดู skill C กันนะครับ เป็นการชาร์จขึ้นแล้วก็ระเบิดขึ้นออกมาอย่างนี้ครับทำไมได้เบลีน้อยจังเลย อ๋อนี่มันเลเวล1ครับ this to is power แล้วเรามาดู skill V กันนะครับ V เป็นการโอ้เป็นการแบบกระจายไฟนะครับ เขาถามว่าผมเจอ no กา ch กาชา ผมจะกลับไปร่างเดิมแล้วผมจะพาเขาไปนะครับ ผมจะพาเขาไปที่กาชานะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมมีตังค์อยู่ครับเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับ โอเค โอ้ย โอเคครับ เอฟเฟกต์น้ำครับ อย่างสวยอะ ผมเรือเมื่อก่อนไม่ใช่เรือพวกนี้นะครับ จะเป็นเรืออีกแบบหนึ่งครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ แต่ผมก็มาใช้เรือนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเรือไหนดีสุดนะครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ เสานี่นะครับ มันจะอยู่ด้านบนครับสำหรับ Gacha ตัวนี้ครับ ในการที่จะมาที่นี่ก็คือเราต้องอยู่เกาะบาร์กี้นะครับ แล้วเราก็เดินเรือมาที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็จอดเรือ ขึ้นมานะครับ นี่คือวิธีขึ้นนะครับ อ้าว คูลดาวน์ด้วยนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมขึ้นไปรอเขานะครับ ในการสุ่ม Gacha มันต้องใช้ 100 เลเวลนะครับ ถึงจะสุ่มได้นะ ตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย ปั๊บ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระโดดปั๊บ ปั๊บ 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 เปล่า ปั๊บ ปั๊บ อาย <laughs> รู้สึกว่าเขาตกครับ ผมก็ตกนะ ตอนแรกที่ผมขึ้นได้คือผมใช้เกียร์ 4 นะครับ ผมให้เขารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้เขาเลยนะ ผมมีตังค์อยู่ 500,000 ครับเผื่อที่ได้ legendary อีกทีนึงนะครับ ปั๊บ legendary มา ตอนแรกของผมเป็น rare rare แล้วก็ legendary ออกมาเลยนะครับ ปิ้ง uncommon นะครับ เป็นผล ทรายนะครับ sand สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้เขาหมดเลยนะครับรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนผมด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมไป add กับเขาตอนไหนนะครับ เหมือนว่าผม add กับเขาในเกมอื่นแล้วเขาก็ดันเข้ามาเล่นเกมนี้ครับดันเป็นเพื่อนผมพอดีครับ ผมก็เลยจะสุ่มให้เขาเลยนะ ไม่นะ อย่านะ จะตกแล้วนะ ดวงดีจริงๆเลยเรานี่ วันนี้นะครับ ดวงอย่างดีเลยนี่ อีกรอบนึงนะครับ อีกทีนึงครับ อยากได้แลไปให้เขาจังเลย แลสักหน่อยไหมเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปแจกฟู้ดก่อนนะ แจกผลไม้กันนะครับ รหัสนี้พิมพ์ตัวเลขไม่ได้ด้วยนะครับ นี่คือข้อเสียของรหัสนี้นะครับ สงสัยเมื่อกี้ก็เป็นคงเป็นเกาะแรกครับ แต่ว่าที่ผมบอกเกาะบาร์กี้นั่นคือผมจำไม่ได้นะครับ มันหน้าตาคล้ายๆกันนะ ผมขออภัยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะ ก็ผมก็ได้ผลมังกรมาครับ ผมก็ดีใจสุดๆไปเลยครับ แถมยังมาแจกผลให้คนอื่นอีกนะครับ <laughs> นอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ ว้าว เพื่อนผมขึ้นมาได้แล้ว